รูปหล่อโบราณนะครับรุ่นหัวไม้ขีดนะครับหลวงพ่อทบนะครับ อันนี้จัดสร้างออกที่วัดช้างเผือกนะครับปี 2516 นะครับ วัดช้างเผือกก็จะเป็นวัดที่สรีระสังขารหลวงปู่ประทับอยู่นะครับในปัจจุบันนะครับที่เจไปกราบไปแหละนะครับที่เจไปกราบทุกปีเจก็จะไปกราบ ท่านที่วัดเนี้ยนะครับวัดช้างเผือกนะครับนี่ถือว่าเป็นรูปหล่อชุดเล็กยอดนิยมนะครับของหลวงปู่ทบนะครับ แล้วองค์นี้คือมีผิวน้ำทองมีผิวไฟคราบดินเบ้านะครับเดิมๆหล่อมาหน้าตาจมูกหูชัดเลยนะครับ นี่ถือว่าท่านเป็นตำนานนี่ถือว่าท่านเป็นตำนานเป็นพระอรหันต์อันดับหนึ่งแล้วนะครับของที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับท่านเป็นคณาจารย์ที่มีอภิญญาสูงนะครับแล้วก็เก่งในเรื่องของศาสตร์พุทธาคมนะครับ ทำให้พระเครื่องของหลวงพ่อทบเนี่ยทุกรุ่นเนี่ยจริงๆมีประสบการณ์ทุกรุ่นเลยนะไปดูได้เลยประสบการณ์ทุกรุ่นจริงๆของคนที่แขวนเจเคยบอกว่าท่านสำเร็จ ลงในวัตถุมงคลเนี่ยเวลาทำพระหล่อเนี่ยที่คนเขานิยมเนี่ยเพราะท่านจานพวกแผ่นชนวนตะกรุดให้เอาไปหล่อเพราะฉะนั้นเนี่ยพระท่านน่ะจะดีตั้งแต่ยังไม่เสกเลยอะนะครับเพราะว่ามีชนวนพวกตะกรุดที่ท่านลงอักขระให้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อทบเนี่ยส่วนมากท่านปลุกเสกพระเครื่องท่านเนี่ยก็จะลงด้วยเป็นณปัทมังนะครับก็คือเป็นพระเจ้าห้าพระองค์บทพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ยเป็นสุดยอดของพระคาถายันนะครับช่วยให้คนที่บูชาเนี่ยส่งเสริมมีเมตตามหานิยมมีโชคมีลาภเจริญรุ่งเรืองในชีวิตและตัวท่านก็สำเร็จจตุรธาตุนะครับก็คือวิชากสิณไฟวิชากสิณไฟเนี่ยคนที่สำเร็จเนี่ยมาลงในวัตถุมงคลเนี่ยจะเป็นในเรื่องของแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพันซึ่งเขาเรียกว่าในเรื่องของสายเหนียวเนี่ยคงไม่ต้องบอกว่าเหนียวแค่ไหนนะครับแล้วก็ท่านก็สำเร็จวิชาเพชรกับนะครับเพชรกับนี่หมายถึงว่าคนที่คิดร้ายกับเราหรือใครที่คิดไม่ดีกับเรานะครับจะช่วยกับสิ่งนั้นๆเนี่ยให้กลายเป็นดีนะครับอันนี้คือตำราวิชาเพชรกับของหลวงพ่อทบคณาจารย์พระเครื่องที่มีประสบการณ์ทุกๆรุ่นนะครับนี่เป็นสิ่งที่สามารถการันตีให้พี่ได้พี่โตแล้วเขาเรียกว่ามีคิดเองอะนะครับว่าสิ่งเนี่ยที่คนเขาพูดกันมาเนี่ยตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่มีชีวิตจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันของจริงแค่ไหนนะครับสิ่งนี้เป็นการการันตีแล้วนะครับไม่ได้เป็นพระแบบมาโฆษณาลงใบโบชัวหรือว่าลงตามอินเทอร์เน็ตไม่ใช่เลยเดี๋ยวเจให้ดูตรงหูก็มีผิวไฟนะครับ สีดำๆนี่คือดินขี้วัวนะครับหรือดินเบ้านะครับยังเป็นดินดำอยู่เลยนะครับอันนี้ออกวัดช้างเผือกปี16
หลวงปู่
สวยมากนะครับหลวงพ่อทบองค์นี้สวยมากนะหนึ่งในชุดเล็กยอดนิยมนะครับของสายหลวงพ่อทบนะครับหัวไม้ขีดนะครับเขาจะชอบบอกว่าหลวงพ่อทบสัตว์เกจิสายเหนียวนะครับพี่เคยลองว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ว่า
ค่ะ
เป็นเจ้าคนในคนนะที่ว่าอยู่เพชรบูรณ์นะทำไมเขาศรัทธาหลวงพ่อทบมากนะครับพระหลวงพ่อทบเนี่ยพุทธคุณครอบด้านผมบอกให้คำว่าพระเจ้าห้าพระองค์ที่เจบอกนะครับที่ท่านสำเร็จอ่ะก็คือนะใช่ครับณปัทมังนะครับหรือพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเนี่ยจะอยู่ในบทหัวใจเศรษฐีนะครับ ตั้งนะโมสามจบเลยนะครับนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะอุอากาสะอากาสะอุกาสะอุอาสะอุอากะนะชาลีตินะชาลีเตหังชาลีติภาลิราชาแต่บทหลวงพ่อทบจะเหมือนหลวงพ่อกวยอะท่องไปท่องกลับนะครับทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับธุรกิจหรือพี่ประกอบสัมมาอาชีพใดนะครับอันนี้เป็นบทที่
สุดๆแล้ว
เนี่ยเห็นไหมประกอบกิจการนั้นๆนะครับ
ตำนานหนึ่งเดียวในโลกที่สามารถสร้างพระอุโบสถได้16หลังอะ
ค้าขาย สร้างได้16 หลัง
ที่บูรณะหรือสร้างพระอุโบสถได้16 17หลังอะ
สร้าง16 10 Amazing มากในสมัยก่อนนะที่ไม่มี
Amazing นะ ไม่มีโซเชียลไม่มี
อำนวยความสะดวกไม่มี
ปั่นกระแสอ่ะคือเกิดประสบการณ์ทางนั้นเพราะว่าเพชรบูรณ์สมัยก่อนนะโจรคือเป็น
คือสมัยเนี้ยมันเรียอะไรแบบว่าหรือว่าอะไรออกโซเชียลเนี่ยมันมีการ
ช่วยกันปั่น
รับ บริจาคหรืออะไรได้ใช่ไหมพี่แต่สมัยก่อนพี่ต้องเข้าใจมันไม่มีก็คือมีแต่ลูกศิษย์หลวงปู่ล้วนๆพี่เข้าใจยังว่าทำไมผู้ใหญ่พื้นที่
ปู่อะไร ใช่ ลูกศิษย์ทั่วโลก
เขาถึงได้ฉมังหรือว่าเขาไว้วางใจหรือเขาศรัทธาหลวงพ่อทบมากๆคนที่ทำข้าราชการก็ประสบสำเร็จเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้ลูกศิษย์หลวงปู่มีทั่วประเทศ
ใช่
ลูกศิษย์หลวงปู่มีทั่วประเทศนะครับ
หลวงปู่ทบหลวงปู่กวยนี่คือแบบ
ของจริง
ของจริง
เนี่ยคือพระที่ขึ้นคอได้แบบสนิทใจหนึ่งในรูปหล่อยอดนิยมชุดเล็กของสายหลวงพ่อทบจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หัวไม้ขีดวัดช้างเผือกปี16พระสวยแชมป์นะครับพระสวยแชมป์ ดีๆแบบนี้นะครับแนะนำพระไม่ว่าจะเป็นประเภทพระเหรียญพระรูปหล่อพระเนื้อดินพระเนื้อผงหรือพระกรุเนื้อชินนะครับเพื่อเป็นประโยชน์และก็สืบต่อไปในภายภาคหน้าอีกด้วยนะครับเพราะว่าพระเครื่องที่เป็นพระแท้นั้นนะครับเสมือนตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอีกทั้งยังว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับได้ทั้งพุทธคุณนะครับและอีกทั้งยังว่าอนาคตก็เป็นทรัพย์สินให้เราได้อีกด้วยนะครับ